ว้าว NSR Pro Arm มาได้ยังไงเนี่ย พอดีเพิ่งกลับจากเอารถไปทำมานะครับ อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้ว กลับมาก็เจอ N-Pro จอดอยู่ในร้าน โอ้โห ทำให้คิดถึงความหลังเมื่อตอนทำช่องใหม่ๆนะครับสำหรับ NSR Pro Arm ก็เป็นรถคันแรกที่ผมได้เอามาขาย แล้วก็ได้ทำ YouTube นะครับ อันนี้ก็มาให้ระลึกความหลังกันอีกแล้วนะครับ NSR Pro Arm คันนี้เป็นรถที่บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้เลย แล้วก็อยากจะเอามาฝากขายว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่ามีอะไรที่มันจะต้องทำจะต้องแก้ไขบ้างสำหรับ NSR คันนี้ รถซื้อไปผมผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เจอ เอฟ ซี ท่านนี้ที่เอารถมาฝากขาย เพราะว่าตอนเอามานี่ก็ไม่ได้นัดด้วย แล้วก็ผมก็ไม่อยู่ เอ่อ คันนี้เนี่ยตอนที่ขายไปนะครับ ไมล์มันศูนย์โลนะ แสดงว่าเจ้าของใช้ไปแล้วทั้งหมด หกพันสามร้อยสี่สิบแปด กิโล นี่ อันนี้ก็ตอนที่ออกไปนี่คือออกสภาพป้ายแดงไปเลยครับ ไมล์ศูนย์โลนะครับ ก็วิ่งไปทั้งหมด หกพันสามร้อย แล้ว ตำหนิก็ยังพอมีให้เห็นนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย แต่ว่าราคาเนี่ยผมยังไม่ได้คุยรายละเอียดจริงๆ เอาเป็นว่าเอามารีวิวให้ดูน้ำย่อยก่อน แม่เสียดายจังเลยตรงนี้มีรอยน้ำมัน เหมือนรอยน้ำมันหยดนะครับ เสียดาย โครงนี่ powder coat นะครับ จากเฮียใช้เลย โครงนี่งานแบบสวยๆเลย โอ้เงามาก แล้วก็ชุดสี ชุดสีใหม่นะครับ ชุดสี แล้วก็ถังนี่เคลือบแล้ว ถังนี่สวยเลย ถังเคลือบกันสนิมข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ โอ้รายการเบิกเยอะเหมือนกันนะสำหรับรถคันนี้นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกชิลไฟหน้าสแตนเล่นะครับ มาดูฝั่งของแต่งกันบ้าง ปั๊มนิชินนะครับ ว้าว หล่อๆมากเลย หลายคนอยากจะรู้ราคาแล้วล่ะสิ แต่ผมก็บอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ ท่อ เอฟ อาร์ ซี ครับ นี่ เกียร์โยงหนุ่ย ยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด นะครับ หน้าหลังหน้า เก้าสิบ แปดสิบ หลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ หล่อๆเลย เอาเป็นว่าใครสนใจ NSR Pro Arm คันนี้นะครับ ติดตามให้ดีๆแล้วกัน มีราคาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาเท่าไหร่นี่เดี๋ยวขอ ขอเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของรถก่อน พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ แผงคอก็ประมาณนี้นะครับ แผงคอก็สวยๆเลย อ่า แล้วก็ ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าหลอดขาดหรือว่าตัวข้างล่างเสีย อันนี้เดี๋ยวผมต้องเก็บงานนะครับ คือรถออกจากผมนี่คือต้อง ดูดีมี ราคานะครับ เอ่อ ออฟรันนี้ โอ้โห แท้ด้วยอะ ออฟรันแท้นะครับ ออฟรันแท้ เอาฟังเสียงดิ ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดเปล่า โอ้ ทีเดียวติดเลย ระบบวาล์ว ทำงานปกติ คาบูเบิก เพราะผมจำไม่ได้ว่าคันนี้เสื้อเบิกหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเบิกนะ เพราะว่าสเต็ปคันนี้ที่ช่างวิรัตทำนี่คือ อ๋อ แล้วก็โช้คแกสซี่ด้วยนะครับ ข้างใน ผมว่าสเต็ปนี้น่าจะเครื่องเบิกนะ โอ้ ไม่ธรรมดา สุดยอด น่าสนใจ น่าสนใจมาก ปั๊มบนเบิก สวย สวิตช์เบิก สวย ฝาถังก็ยังสวย มีตำหนิไอ้ฝั่งโค้งฝั่งนั้นแหละที่ผมเอาให้ดูนะ ใครสนใจนะ อย่างที่บอกใครสนใจ จองไว้ก่อนก็ได้ ผมว่าราคาจับต้องได้ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่รถบิ้วใหม่นะครับ สมมุติว่าตอนนั้นลูกค้าซื้อไป ไม่รู้อ่ะ อาจจะ เก้าหมื่น หรือแสนหนึ่งไม่รู้ แต่ว่า ผมว่าณตอนนี้ราคาไม่ถึงอย่างแน่นอน เพราะว่า ที่เปรียบเทียบง่ายๆก็มันอาจจะเป็นเหมือนลักษณะรถมือสองไปแล้วนะครับ เอกสารครบ ภาษีน่าจะเต็ม คิดว่านะ ภาษีน่าจะเต็ม เพราะว่าเจ้าของรถก็โอนก็อะไรแล้วนะครับ แม่เสียดายโครงฝั่งนี้ไม่รู้จะ เอายังไงออกนะ ไอ้สีแดงๆ โอ้โชค โอ้ขออภัยท่านผู้ชม โชค วาย เอส เอส นะครับ มีระบบแก๊สด้วยนะครับ โชค วาย เอส เอส โอ้ดีกว่าแก๊สซี่เยอะเลยตัวนี้ สเตอร์ สี่สองแปด นะครับ เล็กๆ แต่กำลังดีบอกไว้เลยนะครับ มา เอาใจนอกจาก N Pro แล้วนะครับ ก็ยังมี เค อาร์ คันนี้ โอ้โห สี่หมื่นเก้าพัน เองท่านผู้ชม รอเนื้อคู่อยู่นะครับ เค อาร์ Turbo Max นะครับ เสื้อยังไม่ปอกด้วย หม้อน้ำมีเนียมคาบูเหลี่ยม รถ ก็ถือว่าสภาพสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีตำหนิ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ เอส อี เก้าสิบสอง แท้นะครับ ก็เป็น Turbo Max แต่งเป็น เอส อี เก้าสิบสอง นะพี่น้อง ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท โคตรคุ้มอ่ะ ผมบอกไว้คันนี้ใครที่แบบว่าอยากจะได้รถเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆนะครับ เออ ท้ายแบนดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ มันก็เกิดมาคนละ อายุห่างกันก็เกือบสิบปีนะ อันนั้นจดทะเบียนประมาณปีสี่สอง อันนี้ปีสามสี่ สามสาม สามสี่ โอ้ ก็อายุห่างกันราวๆประมาณสิบปีนะครับ แต่ไม่ต้องไปนับอายุกันแล้ว เพราะว่ารถมันถูกจัดสภาพใหม่ถูกบิ้วใหม่มาแล้ว ให้ฟังเสียงก็ได้ครับ แล้วจะหาว่าผมโม้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันดีจริงๆ เสียงใสๆ ท้ายแบนแฟนรักนะครับ สวดยอด ไฟท้ายไม่ติด เดี๋ยวต้องเช็คไฟท้าย หลอดน่าจะขาด เออไฟเบรกติด แสดงว่าเป็นที่หลอด หลอดไฟปกติ อ่า หลอดไฟท้ายเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ เพราะว่าก่อนส่งนี่ผมต้องเช็คแล้วเช็คอีกนะครับ จนกว่าจะมั่นใจว่ารถมันสมบูรณ์นะครับ ถึงจะส่งมอบ เอาเป็นว่าใครสนใจ เค อาร์ คันนี้ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักทายได้ มา ก็ฝากไว้เลย NSR Pro Arm นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้เจอเจ้าของเลย แต่ว่าผมว่าราคาไม่มีบวกอย่างแน่นอนมีแต่จะลดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ รถแบบบิวแล้วใช้แล้วนะครับ ราคาย่อมถูกลง ราคาไม่ดีดอย่างแน่นอนนะครับ ส่วน เค อาร์ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน ครับ Turbo Max แต่งเป็น เอส อี เก้าสิบสอง นะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะ สวยๆเลย อย่างวันนี้ก็ โอ้โห NSR ตากลม อาร์ จี Gamma นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี บ้านเรานะครับ ใครสนใจคันไหนก็อยากจะมาถ่ายรูปมาบายมาคำก็เชิญได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Big Bike ยุค เก้าสิบ เหมือนกัน แซด เอ็กซ์ เก้า อาร์ กับ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ เดี๋ยวมีข่าวดี ผมว่าผมจะปล่อย ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ คันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจแล้วผมบอกเลยว่าราคาเล้าใจอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำเครื่องให้จบก่อน เพราะว่าตอนนี้เหลือแต่คาบูอย่างเดียวเลย ที่ยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวต้องไปจับจูนคาบูใหม่นะครับสำหรับ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ Big Bike ยุค เก้าสิบ ที่ใครหลายๆคนอยากจะลองขี่นะครับ หรือว่าอยากจะครอบครองก็อดใจรอ เดี๋ยวเปิดราคาก่อนปีใหม่อย่างแน่นอนอ่ะใครสนใจตัวไหนทักทายเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะสองทุ่มละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ได้ได้ราคาอย่างแน่นอนนะ คลิปหน้านะ สวัสดีครับ เอาไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ไวเกิน